ห้า
อร่อยไหมนะ
เพชร
เผ็ดอีกแล้ว กินดีๆ อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยพูดไม่พอเลย อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
เอากินไม่เล่น เว้ย เดี๋ยวทิ่มคอนะนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เอาอีกไหมคะ
เอาอีก
เอาอีกค่ะ พูดเพราะๆค่ะลูก
เอาอีกอ่ะ
เดี๋ยวสิ แม่เป่าก่อน อ่ะ อืม ได้ ได้หนึ่งแล้วเอาอันนี้มาให้มามีเหรอ อู้ ไปไหนคะ
ที่mein Freundin.
โอเค บ๊ายบาย